สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของสวน สวนหย่อมน้องนาวีนะครับ สวนเล็กๆ ซึ่งมีโอกาสได้ทำในช่วงเทศกาลปีใหม่ สวนที่เรากำลังเห็นนะครับ ในส่วนนี้ก็คือสวนที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเราก็ทำการปรับปรุงแล้วก็ปรับให้เป็นสนามเด็กเล่นของลูกชายนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับสภาพสวนก่อนปรับปรุงเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีต้นไม้เล็กนะครับ แล้วก็มี ในส่วนของหน้าดินเนี่ยนะครับซึ่ง มีความไม่สม่ำเสมอนะครับ มี ลักษณะของดินที่แบบ นะครับยังไม่เรียบ เราก็ได้ทำการตัดต้นไม้นะครับ ออกบางส่วนแล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ ปรับในส่วนของหน้าดินนะครับ แล้วก็เอาตอไม้ต่างๆออกหลังจากที่เราได้ทำสวนนะครับ ต่อเนื่องกันมา หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เราก็จะพักผ่อน หนึ่ง วันนะครับ เพื่อไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยเหนื่อยล้าเกินไปนะครับ เราก็จะทำการพัก หนึ่ง วัน นะครับ ก็จะใช้เวลานะครับอยู่กับลูก แล้วก็ทำงานอดิเรกอื่นๆนะครับ หลังจากที่ผ่านไป หนึ่ง วันนะครับ ได้ทำการพักผ่อนเรียบร้อย เราก็ได้ทำการไปสั่งนะครับ ในส่วนของทรายหยาบ นะครับ ที่ร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ ซึ่งทรายหยาบของเราเนี่ย ก็จะตกคิวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเราได้ทำการสั่งมาทั้งหมด ห้า คิวนะครับ เหตุผลที่สั่งถึง ห้า คิว ก็เพราะว่านะครับสวนหย่อมของเราก็จะทำการ เทในส่วนของหน้าดินเนี่ยที่เป็นทรายทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ลูกได้มี สถานที่ในการวิ่งเล่นนะครับ นะครับ เราก็เลยต้องสั่งถึง ห้า คิวนะครับ หลังจากที่ทรายมาส่งแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการสั่งหินนะครับ เพิ่มเติม หินของเราก็จะสั่งมาทั้งหมด สาม คิวนะครับ หินของเราก็จะสั่งมาทั้งหมด สาม คิว ก็จะคิดนะครับในราคาคิวละ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งสั่งร้านวัสดุก่อสร้างร้านเดียวกันนะครับหินที่มาส่งไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราทำการเกลี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็รดน้ำนะครับ ฉีดรดน้ำทำความสะอาดหินก็จะสวยขึ้นครับหลังจากเทหินกับทรายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็พี่ชายที่รู้จักนะครับ ข้างบ้านก็มีน้ำใจนะครับ ได้ทำการใช้รถแทรกเตอร์เนี่ยมาปรับในส่วนของหินนะครับ แล้วก็ทรายถ้าเราทำเองนะครับ ก็คงใช้เวลาหลายวันแล้วก็คงเหนื่อยก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวช่วยนะครับ เราต้องใช้ตัวช่วยก็คือใช้รถแทรกเตอร์เนี่ยครับ หลังจากนั้นเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เราก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ความสวยงามนะครับ ตามที่เราต้องการหลังจากเกลี่ยหินเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเกลี่ยในส่วนของทรายหยาบต่อไปนะครับ
อ่ะป้ออ่ะอ่ะป้อครับ
หลังจากที่เราทำการเกลี่ยหินแล้วก็ทรายเรียบร้อยนะครับ
อ่ะป้อมาลูกมา
เราก็ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆนะครับเช่นโคนต้นไม้นะครับ
นาวี
หรือ
อ่ะป้อครับ
ตามริมรั้วขอบกำแพงนะครับ ว่าทรายแล้วก็หินนะครับ เข้าไปอัดแน่นหรือเต็มพื้นที่ช่องว่างหรือยังนะครับ
เออ เออเอาเล่นเลย
หลังจากนั้นเราก็จะทำการล้อมรั้วด้วยตะแกรงลวดนะครับ ซึ่งเราซื้อมาสองม้วนนะครับ ม้วนละ สิบห้า เมตรนะครับ เราจะทำการล้อมทั้งสองม้วนเลยนะครับ
ช่วยพ่อเหรอลูก
หลังจากที่เราทำรั้วเสร็จเรียบร้อย เราก็ได้เดินทางไปที่ร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเพื่อไปซื้ออิฐประสาน แล้วก็อิฐมอญนะครับ ในส่วนของอิฐประสานก็จะ ราคาก้อนละ สิบสอง บาท แล้วก็ในส่วนของอิฐมอญก็จะเป็น อิฐมอญขนาดใหญ่นะครับ ก้อนละ แปด บาท ซึ่งอิฐมอญเราจะเอามาทำเป็น ปูพื้นทางเดินนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ตลาดคำเที่ยงนะครับ ไปซื้อหญ้ามาเลเซีย แผ่นละ สิบห้า บาทครับ เราซื้อทั้งหมด สิบแปด แผ่นครับ เสร็จแล้วครับ สวนหย่อมของลูกชาย สำหรับงบประมาณที่ใช้ในการทำสวนในครั้งนี้ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ ขอบคุณสำหรับวันหยุดนะครับ ที่ทำให้เราได้มีเวลาว่างมากพอที่จะ จัดสวนให้กับลูกชายในวันหยุด ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชม หวังว่าไอเดียการจัดสวนของเรานะครับ คงเป็นแนวทางให้กับคนที่สนใจหรือผู้ที่สนใจได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จ๊ะ จ๊ะ อือ
น้องนาวี